อ่ะเดี๋ยวหนูเอาเต่านะคะ แล้วหนูก็วางไปในน้ำเดี๋ยวเต่าของเราก็จะสไลเดอร์ไปออกตรงนู้นนะ นี่เหมือนเหมือนอย่างนี้ไงลูก โอเคไหมวางเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องเอวาอยู่กันที่เซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลโคราชเดี๋ยววันนี้วันลอยกระทง นี่เรามีกระทงอันนี้ด้วย ถ่ายรูปกับถ่ายรูปกระทงก่อน นี่กระทงเต่านะคะ น่ารักมากๆเลยซื้อมาจากแมคโครนะคะสามสิบเก้าบาท เดี๋ยวเราจะไปปล่อยเต่าตัวนี้กัน
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
ได้แค่นี้เหรอ
อืม
ไม่ขึ้นลิฟต์
เข็นเข็นได้ถึงแค่บันไดเลื่อน
ไม่ขึ้นลิฟต์ตรงนู้น
มีลิฟต์ไหม งั้นเราไปลิฟต์ก็ได้ ไปเลย
เป็นว่า เป็น มันได้ที่เดี๋ยวมองมันแรงคนไป
อ๋อที่เดอะมอลล์มันแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่ถ้ามันจะเปิดนี้ได้
ค่ะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเด็กเด็กเด็กๆแล้วก็ เด็กๆวัยรุ่นแล้วก็คนใหญ่คนโตก็มากันเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กัน
ไม่อยากรู้
โอเค งั้นไม่ต้องเอารถเนาะ bye bye รถเลย bye bye รถเข็นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์แล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะ อยู่กันที่ด้านนอกแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย นี่ค่ะ ดูคนนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงที่เราจะลอยแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะบริษัทไม่เป็นไรค่ะย่าเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง เดี๋ยวมันเออมันสะดวกแบบนี้ <laughs> ป๊าป๊าเขาต่อลงท่าน้ำ
แล้วเราไปทางไหน
เออถ้าเราไม่ต่อลงท่าน้ำเราก็ไปตรงนู้นเลย ไปกันเถอะค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นแถวที่ต่อลงท่าน้ำนะคะ
ลอยที่ท่าน้ำต่อได้เลยแต่ถ้าลอยสไลเดอร์ รอไม่ไหวแล้วต้องไปธุระหน่อย นะครับ
ค่ะ
เชิญฝั่งนู้นได้เลยนะครับสไลเดอร์
ตรงนี้นะคะจะเป็นคิวสำหรับคนที่จะลอยตรงท่าน้ำนะคะ ซึ่งก็
ใครยังไม่มีกระทงนะเดินไปด้านหน้าซ้ายมือนะครับ
ส่วนเรานะคะจะไปลอยแบบสไลเดอร์นะคะ วัยรุ่นเด็ก ๆ นะคะ เราต้องสไลเดอร์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่ค่ะคือบริเวณด้านล่างนะคะ อ่า แต่เราจะไปนู่นค่ะสไลเดอร์ตรงนู้นนะคะ อันนี้คือทางออกสำหรับคนที่ลงท่าน้ำแล้วก็เดินขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เราก็เดินมาถึงจุดที่จะต้องลงสไลเดอร์แล้วนะคะ
รอตรงนู้น
นี่ค่ะ
ใช่เลยมั้ย
เออ อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมเต่าของเรานะคะ นี่ เต่าของเราเต่าทอง อ่ะน้องเอวาค่ะ อ่ะเดี๋ยวหนูเอาเต่านะคะ แล้วหนูก็วางไปในน้ำเดี๋ยวเต่าของเราก็จะสไลเดอร์ไปออกตรงนู้นนะ นี่เหมือนเหมือนอย่างนี้ไงลูก โอเคไหมวางเลย เต่าเต่าไปแล้ว เอาไปแล้วค่ะ เต่าไปแล้ว เออไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเต่าด้วยลูก อ่า มันรอมันอยู่ลงตรงนั้นลูกเต่าเอวา โอ้เต่าเอวาไปนู่นแล้วค่ะ
ไม่คว่ำมันปีนี้ไม่คว่ำ
เออเห็นไหมเต่าน่ารักสุดเลย น่ารักสุดเลย เต่าลูกแม่เนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการลอยกระทงเรียบง่ายมากเลย อ่า นี่เต่า นี่ซูมนะ เต่าน่ารักจังเลย บ๊ายบายค่ะ
เอาเต่า
อะไรนะคะ
เต่าอยู่ไหน
อ้าว เต่าหนูหนูก็เอาลงน้ำไปแล้วไงลูก
มีอีกอันนึงเหรอ
น้องเอวาคิดถึงเต่านะคะ เต่า เต่าน้องเอวาลงน้ำไปแล้วก็เราก็ถามว่าเต่าไปไหน <laughs> ตอนนี้นะคะ เรามาเล่นม้าหมุนกันค่ะ วันนี้น้องเอวาก็เลือกนั่งเป็นนกนะคะ นี่ <laughs> นี่บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้าง คนเยอะมากเลยนะคะ
นี่สีที่เขาบอก ที่เขาบอก
ยี่สิบดอล
สีสีชมพูครับ
ตอนนี้นะคะ เรามารอสายไหมกันนะคะ โอ้ น่ากินมากๆเลยค่ะ อ๋อพรมสีได้ด้วยป๊าป๊า ฮะ อ๋อสีเขียวอ่ะ ใหญ่เลยอะป๊าป๊า อ่านี่ของน้องเอวานะคะ น้องของน้องเอวากำลังใส่เข้าไปแล้ว สีชมพู จ่ายตังค์ที่ไหนคะ อ๋อ สามสิบห้าบาทนะคะ อ๋อ ยี่สิบห้าบาทเองป๊าป๊า ใหญ่มาก เป็นสายไหมที่ใหญ่มาก โอ้ ได้แล้วได้แล้ว ได้สายไหมแล้ว ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่กว่าหัวน้องเอวาอีกนะคะ <laughs> โอ้สายไหมอันใหญ่เบ้อเริ่มเลย โอ้โห ใหญ่มากนะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยเนาะบาย